สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ห้านะครับเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มัดรวมสี่นอยตั้งแต่รอบเฉพาะกิจ นะครับยันรอบ วี ไอ พี เนาะแต่ว่าหลักๆในสูตรนี้ผมจะเน้นให้ในรอบปกตินะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ผมต้องขอโทษพี่ๆทุกท่านเลยนะครับเมื่อวานนี้แนวทาง มาแค่เลขวิ่งนะครับเลขรูดนั้นไม่มาเลยห้าไม่มาเลยนะครับ ก็ลุ้นจนรอบสุดท้ายก็ไม่มานะครับผม ก็ผมขอสรุปแบบคร่าวๆนะครับ ศูนย์นะครับก็คือมาในรอบเดียวคือในรอบ พิเศษ เนาะรอบพิเศษนะครับถ้าเกิดใครวิ่งศูนย์นะครับเอาศูนย์ไปรูดนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับในรอบนี้ สองรอบที่ผมเน้นให้นะครับไม่มานะครับพี่ๆ ต้องขอโทษด้วยนะครับ อืมลืมไปนะครับถ้ารอบแรกเนาะใครรูดห้าเนาะเข้าไปที่สามห้าในรอบเฉพาะกิจนะครับผม เนาะยังดีที่สายรูดมาหนึ่งรอบนะครับพี่ๆเมื่อวานนี้ แนวทางเขาออกตัวเดียวนะครับดูสองสี่ สองสี่ สี่สอง นะครับผม ก็ขอโทษนะครับพี่ๆเดี๋ยววันนี้เรามา แก้ตัวนะครับผมเนาะวันนี้ถือว่าส่วนตัวชอบนะครับวันนี้นะครับผมคิดว่า ตัวนี้น่าจะยังน่าจะยังติดอยู่นะครับวันนี้ ผมให้ วิ่งไปที่สองนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขสี่นะครับผม เน้นในรอบปกติ ลอง วี ไอ พี นะครับ สายรูดก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับผม ส่วนสายเจาะนะครับ สายเจาะผมให้ไปที่สี่ศูนย์ สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับพี่พี่ห้าคู่นะครับ ส่วนตัวที่ผมชอบนะครับพี่พี่ อันนี้ผมชอบส่วนตัวเนาะวันนี้ สี่ศูนย์นะครับผม ก็ถ้าใครชื่นชอบก็ตามได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับพี่ๆวิ่งรูดเนาะวิ่งสองรูดสี่นะครับใครไม่ชอบ ชอบสี่เนาะเอาสองมาประกบคู่ได้นะครับสอง ศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้าเนาะประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนออกไปนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเนาะก็ได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดแล้วเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับก็ไปที่ใต้คลิปได้นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผม อ้าวลืมให้สามตัวเลยนะครับพี่ๆจะไปซะแล้วนะครับสามตัว ให้ไปหลักสองนะครับพี่ๆ สอง สี่ ศูนย์ สอง สี่ เก้า นะครับผม ประมาณนี้นะครับพี่ๆก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอแก้ตัวจากเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ